เจ้ากรรมนายเวร เรื่องเล่าสยองขวัญ เรื่องที่ฉันจะเล่าต่อไปนี้ ไม่ใช่เรื่องผีที่โผล่มาให้ตกใจแล้วก็หายไป แต่มันเป็นเรื่องของเงาที่ติดตามตัวฉันมาตลอด เป็นบทเรียนที่ทำให้ฉันเข้าใจคำว่า เจ้ากรรมนายเวรอย่างลึกซึ้งถึงกระดูก เมื่อประมาณ2 ปีก่อน ชีวิตของฉันที่เคยราบรื่นมาตลอด ก็เริ่มพังทลายลงอย่างไม่ทราบสาเหตุค่ะ ฉันถูกให้ออกจากงานที่มั่นคง ด้วยเหตุผลที่ไม่สมเหตุสมผล แฟนที่คบกันมาหลายปี ก็บอกเลิกไปอย่างไม่มีเยื่อใย สุขภาพก็เริ่มย่ำแย่ เจ็บป่วยออดออดแอดแอด ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมดิ่งลงไปในความมืดที่มองไม่เห็นทางออก ตอนแรกฉันก็คิดว่าเป็นแค่ช่วงที่ดวงตก แต่แล้วเขาก็เริ่มปรากฏตัวให้ฉันรับรู้ มันเริ่มจากในความฝันค่ะ ฉันจะฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งในชุดไทยโบราณ สไบสีม่วง เธอมักจะมายืนอยู่ที่ปลายเตียง แล้วก็จ้องมองฉันด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า และความตัดพ้อต่อว่า ฉันไม่เคยเห็นหน้าเธอชัดๆ แต่รับรู้ได้ถึงความทุกข์ทรมานของเธอเสมอ หลังจากนั้นฉันก็เริ่มได้กลิ่น เป็นกลิ่นดอกลั่นทมจางๆ ที่จะลอยมาในห้องนอนของฉันตอนกลางคืน ทั้งที่รอบบ้านไม่มีต้นลั่นทมอยู่เลยสักต้น และฉันก็เริ่มรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ในห้องด้วยตลอดเวลา รู้สึกได้ถึงไอเย็นๆ และความรู้สึกหนักอึ้งที่กดทับอยู่บนหน้าอกจนหายใจไม่ออก จนฉันทนไม่ไหว แม่เลยพาฉันไปหาพระอาจารย์ที่ท่านมีญาณแก่กล้าที่วัดแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด ทันทีที่ฉันก้าวเข้าไปในกุฏิท่านก็มองหน้าฉันนิ่งๆ แล้วก็พูดขึ้นมาด้วยเสียงเรียบๆว่า เขาตามมาทวงของของเขาแล้วนะโยม ฉันงงมากว่าท่านหมายถึงอะไร ท่านเลยให้ฉันนั่งสมาธิแล้วก็แผ่เมตตา ขณะที่ฉันกำลังนั่งหลับตาอยู่นั้นเอง ภาพต่างๆ ก็ไหลเข้ามาในหัว เหมือนฉันกำลังดูหนัง ฉันเห็นตัวเองในชาติภพหนึ่ง เป็นผู้ชาย มียศถาบรรดาศักดิ์ ฉันได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะแต่งงานกับหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่ง ที่งดงามและรักฉันหมดหัวใจ แต่สุดท้ายฉันก็ผิดสัญญาไปแต่งงานกับลูกสาวเจ้าเมือง เพื่อความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ทิ้งให้เธอต้องอับอายและเสียใจอย่างแสนสาหัส ในภาพสุดท้ายที่ฉันเห็น คือเธอคนนั้นในชุดสไบสีม่วงกำลังใช้มีดสั้น ปลิดชีวิตตัวเองใต้ต้นลั่นทม พร้อมกับคำสาปแช่งว่าจะขอติดตามทวงคำสัญญาของฉันไปทุกชาติภพ พอฉันลืมตาขึ้นมา น้ำตาก็นอง